สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ อันนี้เมื่อเช้าเรามาฝังท่อครับ เดินท่อสำหรับใส่ในสระเรา นี่เห็นไหม อันนี้คือสระ สระที่ขุดไว้ นี่จะเว้น เพิ่นทำตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยครับ นี่เห็นไหม ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นที่สำหรับบ้านเรามาตั้ง นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะปั๊ม โอ้ เจ็บขา นี่นะครับ ที่เราจะมาตั้ง แต่เรารอให้ดินมันอยู่ตัวก่อน เดี๋ยวเราจะเอาหินมาทับอีกชุดหนึ่ง แล้วก็บดให้มันแน่นแข็งแรง ส่วนด้านนี้แมคโครก็กำลังทำงานอยู่ครับ นี่ ตรงนี้เราก็จะเป็นคลองไส้ไก่ของเรา เอาไว้สำหรับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ถ้ามันมีน้ำอยู่ในพื้นที่ของเรา นี่เห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม กำลังตกแต่งอยู่ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็พื้นที่ใช้สอยเยอะครับ นี่เห็นไหม บ้านมาตั้งเสร็จปุ๊บ ก็จะมีมุมต่างๆ มุมโน่นมุมนี่ นี่สำหรับตอนนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่เราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตรงนี้เราก็ต่อท่อไว้ เมื่อเช้านี้ให้ช่างเพิ่นเอาท่อมาลงไว้ให้ตรงนี้ครับ ท่อก็ต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะไปต่อท่ออีกฝั่งหนึ่ง ถ้าท่อน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะไหลมาคลองไส้ไก่เรานี่ แล้วก็จะเข้าท่อตรงนี้ ปึ๊บ ไหลมาลงบ่อตรงนี้ นี่นะครับ บ่อของเราที่อยู่ตรงนี้จะมีน้ำเต็มตลอดทั้งปี เพราะว่าที่นี่เพิ่นมีคลองชลประทาน นี่ เต็มบ่อปุ๊บ สมมุติว่าน้ำเรามันล้นบ่อมันเหลือใช้แล้ว นู่น ข้างหลังก็จะเป็นคลอง เป็นคลองดินสำหรับเอาน้ำที่เราใช้พอแล้วที่มันเกินอะ ให้ออกไปทางนู้น ไหลออกไปทางนู้นครับ นี่ ตรงที่ระบายน้ำข้างหลังถ้าของเรามันพอแล้วเนาะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ นี่ตอนนี้ก็แมคโครเพิ่นกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ บ่รู้ว่าค่อยจะ ว่าน่าจะแห้งแล้วแหละ เพราะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตรงนี้เห็นไหม ตรงคลองไส้ไก่ตรงนี้นี่ เห็นไหม เพิ่นก็จะเว้นขอบไว้ให้ เว้นขอบให้สองฝั่ง นี่เห็นไหม ด้านบนน่ะเป็นอะไร เป็นถนนครับ เป็นถนนวิ่งเข้าบ้านเรา ถนนแล้วก็บดให้มันแน่นๆ สำหรับรถขนบ้านจะขึ้นมาตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเรารอบดให้แน่นๆ ให้ดินมันอยู่ตัวให้มันแน่นก่อนครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะลองเดินไปตามคลองไส้ไก่ที่เพื่อนกำลังทำอยู่ แต่ตอนนี้ค่อยไม่ค่อยไว้ใจ เพราะเมื่อวานค่อยตกขี้ตมไปรอบนึงแล้ว นี่ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คลองไส้ไก่เรา ท่อก็อยู่ตรงนั้น นั่น สวยไหม จะอยู่ประมาณนี้ ตรงคูตรงนี้ นี่ แล้วก็จะไม่แน่อาจจะเป็นสะพานก็ได้ เป็นสะพาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเนรมิตให้มันสวยงามได้ประมาณไหน ตอนนี้ก็อัปเดตให้ดูก่อนว่า <coughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขุดวันนี้น่าจะเสร็จเนาะ ขุดคลองไส้ไก่เรา เสร็จแน่ๆ วันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็เหลืออีกไม่ไกลเท่าไหร่ ตรงนี้ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำเข้ามาข้างในนี่เต็มเลย แล้วก็ให้ไหลลงบ่อใหญ่เรา บ้านเราจะตั้งอยู่ตรงนู้น นั่นแหละ เดี๋ยวพวกครัวพวกอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน บ่ยาก เพราะพี่เพชรวางตำแหน่งไว้หมดแล้ว เห็นไหม สวยไหม แล้วบรรยากาศรอบๆ ครับเนี่ย เห็นไหม นู่นน่ะ เป็นบรรยากาศท้องฟ้า มืดครึ้ม คือฝนสิตกนั่นแหละมื้อนี้ แต่ว่าอย่าฟ้าวตกเด้อ ให้เฮ็ดงานแล้วๆ ก่อน ผู้ใดเป็นวัยรุ่น ปักตะไคร้ให้แหน่เด้อ โอเค สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดดูโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทเด้อ ยายเฒ่ากับตาเฒ่าเด้อ ขอบคุณครับ ไปแล้วเด้อ